สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ลงคลิปน้องโกจาดูนางนอนสิ โอ้ยท่านอนหล่อน มันจะสบายเกินแมวแล้ว นางชอบนอนแอร์ค่ะ งวดนี้ขอให้ถูกหวยด้วยนะนางโกจานะหล่อน จะได้จ่ายค่าแอร์ค่าไฟเนี่ย โอ้ นางนอนสบายสบายดูท่านอนสิคะ นอนไม่สนโลกอะไรทั้งสิ่งอย่าง แมวฉันเนี่ยมันตอแหลจริงๆดูสิ อือหือ ก็งวดนี้ก็เล่นไปเลยค่ะคุณสี่สองเลขรถฉันไม่รู้จะซื้อเลขอะไรนะคะ ซื้อเยอะก็เสียเยอะ มันจะถูกก็คือถูกสี่สองสองสี่ประมาณเนี้ยค่ะงวดนี้ชอบเลขสองกันอย่างที่บอกแต่ไม่รู้จะมาเลข มาสักทีสิตามไม่หวาดไม่ไหวแล้วเลขสองข้างล่างเนี่ยโอ้ ก็เล่นเลขในตัวละค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มาลงคลิปแค่นี้แหละค่ะ น้องโกจาแมวจรจัด เก็บมาเลี้ยงได้เกือบปีแล้วก็ให้โชคมาเรื่อยๆเนี่ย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 ดูท่านอนนางสิ โอ้โหจะสบายไปถึงไหนคะคุณ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ